มา มีใคร ไม่เกิดมั่ง มีใครไม่เป็นมั่ง เพราะสิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติ ไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ไม่ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติ ไม่ขึ้นอยู่กับศาสนา ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ไม่ขึ้นอยู่กับเพศและวัย ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ทุกคน มีทุกคนเป็นทุกคนเผชิญ แล้วในเมื่อมันเป็นธรรมชาติ ที่จะต้องผัสสะที่จะต้องพบต้องเจอ แล้วเราทำไมจะต้องมาเรียนรู้มัน เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติทั่วไป บางคนเผชิญกับธรรมชาติเดียวกัน ที่เดียวกัน สถานที่เดียวกัน ลักษณะเดียวกัน ความทุกข์เกิดน้อย บางคนเผชิญสภาวะเดียวกัน สถานที่เดียวกัน ลักษณะเดียวกัน ความทุกข์เกิดมาก ตรงนี้ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากปัญญาหรือความเข้าใจในธรรมชาตินั้น เมื่อเกิดปัญญาความเข้าใจ เกิดความปล่อยวาง ในสภาวะต่างๆ เห็นสภาวะต่างๆ เป็นของธรรมดา หรือเราอยากเข้าสภาวะต่างๆนั้น มันได้ดั่งใจเรา ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ที่พระพุทธองค์เรียกว่าภวตัณหาและวิภวตัณหาที่เราเรียกว่าสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง เพราะอะไรล่ะ เพราะความไม่รู้หรืออวิชชา ไม่รู้ในอะไร ไม่รู้ว่า ลักษณะของธรรมชาติต่างๆ มันเป็นอนิจจังไม่เที่ยง มันเป็นทุกขังคือการแปรปรวนไม่อยู่ในสภาพเดิม และมันเป็นอนัตตา ขณะที่มันแปรปรวนไม่อยู่ในสภาพเดิมนั้น ไม่มีใครมีอำนาจบังคับบัญชาให้มันหยุดแปรปรวนได้ พอเราอยากจะให้มันหยุด อยากจะให้มันได้ดังใจ ซึ่งมันไม่มีทางจะเป็นเช่นนั้น เพราะมันกฎเป็นกฎตายตัวของธรรมชาติ เป็นธรรมนิยามตา เป็นกฎตายตัวของธรรมดา ซึ่งไม่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมาในโลกนี้หรือไม่ก็ตาม กฎนั้นตั้งอยู่แล้ว ธรรมชาตินั้นตั้งอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะรู้ เรื่องธรรมชาตินั้นหรือไม่ก็ตาม ธรรมชาติเป็นอยู่เช่นนั้น พอเรามาศึกษาพอเรามาเรียนรู้ต่างหากล่ะ จิตใจ ที่ผ่านการฝึกอบรม สติปัญญาที่เกิดขึ้นเพราะเฝ้าสังเกตธรรมชาติ จึงทำให้เกิดการเข้าใจ เข้าถึงและปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานนั้นนะ ทำให้เกิดความ ทุกข์น้อยลง เนื่องจาก ความอยากให้ธรรมชาติได้ดั่งใจมันน้อยลง ทำไมมันถึงน้อยลง เพราะว่ามันเกิดความเข้าใจ ดังนั้นคำว่าธรรมะหรือธรรมชาติ มันจึงเป็นเรื่องของทุกคน ถ้าในชีวิต ของท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ตรงนี้เราต้องเข้าใจความหมายของคำว่าทุกข์ในไตรลักษณ์คือไตรแปลว่าสามลักษณ์คือลักษณะทั้งสาม ลักษณะทั้งสามคือความเป็นอนิจจังไม่เที่ยง เกิดมีจากสิ่งที่ไม่เคยมีหลังจากหายแล้วก็ไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ที่ไหน ขณะที่มันเกิดแล้วมันไม่สามารถอยู่ในสภาพเดิมได้มันเกิดความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นทุกขัง และขณะที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นไม่มีใครสามารถบังคับบัญชาให้มันหยุดแปรปรวนได้ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทุกสรรพสิ่งในโลก มีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ตามล้วนเป็นเช่นนั้น ล้วนเกิดขึ้น แปรปรวนไป และไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใคร ดังนั้น เมื่อ เราต้องการอยากจะแก้กฎแห่งธรรมชาติ แน่นอนมันย่อมทำอะไรกับมันไม่ได้ เพราะมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใคร ผลก็คือการทุกข์ใจ เราจะเห็นว่า ทุกข์ ที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวในไตรลักษณ์รวมถึงสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เพราะคำว่าทุกข์นั้นหมายถึงว่าความไม่อยู่ในสภาพเดิม แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ อริยะแปลว่าประเสริฐสัจจะแปลว่าความจริงความจริงอันประเสริฐสี่ประการ คืออะไรทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ คือสภาวะ ที่ทนอยู่ได้ยาก ทุกข์ในไตรลักษณ์กับทุกข์ในอริยสัจคนละอันนะ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์ไม่ได้เกิดมาลอยๆไม่อยู่ๆเฉยๆก็เกิดมันมีเหตุจึงเกิดขึ้นหมดเหตุจึงดับไป นิโรธคือสภาวะการดับไปแห่งทุกข์ และมรรคคือหนทางที่จะดำเนินเพื่อไปถึงซึ่งความดับแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในอริยสัจสี่พระพุทธองค์ทรงตัดเรื่องเหตุและผล เมื่อมีเหตุทุกข์ก็เกิดเมื่อหมดเหตุทุกข์ก็ดับ ดังนั้นในอริยสัจสี่ ในความจริงนี้ ท่านต้องมาปรับ ทำความเข้าใจ ว่าในชีวิตประจำวันของท่าน มีสิ่งที่พอใจเกิดขึ้นกับท่าน ใช่หรือไม่ มีสิ่งที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับท่านใช่หรือไม่ หรือมีใครที่เฉยๆทุกสภาวะทุกสถานการณ์ บุคคลผู้ วางเฉยได้ในทุกสถานการณ์ คือพระอรหันต์ ถ้าตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์แน่นอน เราจะต้องมีความชอบและความไม่ชอบเกิดขึ้น ชอบเมื่อมันหายไป เมื่อมันหมดไป ก็ทุกข์ ไม่ชอบเมื่อมันมีขึ้นก็ทุกข์อาตมาเรียกภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆว่าทุกขาขึ้นกับทุกขาลง ทุกขาขึ้นคืออะไรพอเชิญแล้วทุกข์เลย เจอแล้วทุกข์เลย เช่นเจอด่า อยู่ดีๆไม่รู้จักกันด้วยซ้ำมาด่ากู นะ ทุกขาขึ้นเลยเจอปั๊บทุกข์เลย ทุกขาลงเป็นยังไง เช่นมีของรักของชอบใจได้มา ได้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ มีความสุขที่ได้ แต่มันหล่นเปรี้ยงลงไป สูญสลายไป แตกสลายไป เกิดความทุกข์ เพราะความไม่คงอยู่ของมัน ความเสื่อมสลายไปของมัน เห็นไหมตอนแรกก็นึกว่าสุขอยู่ดีๆอยู่เพราะมันเป็นขาขึ้น พอมันเป็นขาลงปั๊บคืออะไร ก็สุดท้ายก็ลงท้ายด้วยทุกข์อยู่ดี ถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่อาตมาพูดมันเป็นจริงหรือไม่ ทุกคนต้องเผชิญอยู่หรือไม่ เมื่อเราต้องเผชิญอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม แล้วทำยังไงล่ะ เราจะทุกข์น้อย เมื่อต้องเผชิญ พระพุทธองค์จึงบอกว่า ดูดีๆว่า สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์นั้น มันเกิดจากอะไร พระพุทธองค์ทรงสโคบลงมาให้สั้นๆเป็นสามข้อคือหนึ่งกามตัณหา คือการติดใจ ในรูปที่ผ่านเข้ามาทางตา การติดใจ ในเสียงที่ผ่านเข้ามาทางหู การติดใจในกลิ่นหอมๆที่ผ่านเข้ามาทางจมูกการติดใจในรสอร่อยที่ผ่านเข้ามาทางลิ้นการติดใจในสัมผัสที่อ่อนนุ่มผ่านเข้ามาทางกาย เมื่อติดใจ ก็ไขว่คว้า รักษาไว้ อยากให้คงอยู่ นั่นคือ เหตุแห่งทุกข์อันดับที่หนึ่ง เหตุแห่งทุกข์อันดับที่สองความอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากได้ชื่อ อยากได้ความยอมรับ อยากมีชื่อเสียง อยากสวยอยากมีหน้าตาดี อยากรวย อยากมีอำนาจ อยากเป็นเศรษฐีอยากเกิดเป็นเทวดาอยากเกิดเป็นพรหม สภาวะความอยากได้อยากมีอยากเป็นเหล่านี้ จะทำให้เกิดความ กระสับกระส่าย เมื่อไม่ได้ดังใจก็ทุกข์ สภาวะ เหตุแห่งทุกข์อันดับที่สามคือคือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ไม่อยากอยู่ในสภาวะเช่นนี้ไม่อยากโดนด่า ไม่อยาก เจอคนที่เราไม่ชอบ ไม่อยากอยู่ในสภาวะที่เราไม่ต้องการ ไม่อยากอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ อยู่แล้วเกิดความรุ่มร้อนเกิดกระทึก จึงทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาที่ใจ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเหตุแห่งทุกข์ มีสามอย่างกามตัณหา ภวตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นวิภวตัณหาความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนเกิดขึ้นที่ใจทั้งสิ้น เพราะอะไร เพราะความไม่รู้คืออวิชชา ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าถึงสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น มันได้มามันก็ไม่คงอยู่มันก็ไม่ถาวร เพราะอวิชชาความไม่รู้ถึงว่าสิ่งที่เราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น มันไม่อยู่ ยังไงมันก็เสื่อมสลายไปมันก็หมดไป ถึงเราจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม เมื่อเราต้องเข้าใจในสิ่งนี้ เราจึงจะต้อง วางใจให้เป็น วางใจให้เป็นเมื่อเผชิญกับสภาวะต่างๆเมื่อเผชิญสิ่งที่ อยากได้อยากมีอยากเป็นหรือสิ่งที่ติดใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆเมื่อเกิดปัญญารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เที่ยง มันแปรปรวน มันบังคับบัญชาไม่ได้สักวันหนึ่งมันก็สูญสลายไป เราทำใจไว้ล่วงหน้าหรือยัง เราทำใจไว้แล้ว เมื่อมันสูญสลายไปเมื่อมันเสื่อมไปเมื่อมันสิ้นไป ความทุกข์น้อยไหม ความทุกข์น้อยลง นี่เอาแบบทุกโลกโลกเลยนะเนี่ย เอาแบบธรรมดาธรรมดาไม่ต้องใช้สภาวะธรรมอะไรขั้นสูง แค่เมื่อเริ่มเข้าใจที่ถูกต้องแล้วทำให้ความทุกข์น้อยลงแล้ว สภาวะความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นล่ะ ถามว่า สภาวะต่างๆที่มันเป็นที่มันเผชิญอยู่ มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเราหรือเปล่า ไม่แน่นอนสภาวะบางอย่าง มันก็เสื่อมสลายไปโดยสภาวะของมันเองสภาวะบางอย่างแค่เราผ่านไปแล้วมันก็หายไปมันก็จบสิ้นไป มันไม่ได้ติดอยู่กับเราอยู่ตลอดชาติตลอดกาลที่ไหนหรอก แค่รอเวลามันก็ผ่านไปมันก็ดับไป แค่เราไม่ใส่ใจกับมันมันก็ผ่านไปมันก็ดับไป แต่เพราะความไม่รู้หรืออวิชชาจึงฟูมฟาย จึงทุกข์ทรมานประหนึ่งว่าสภาวะที่เราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนั้นมันจะคงอยู่กับเราตลอดกาล ด้วยมีปัญญาว่าถึงยังไง สภาวะธรรมต่างๆล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปสภาวะที่เราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี้ย มันก็เช่นเดียวกันอีกหน่อยมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แค่รอเวลานิดหน่อย แค่วางใจเพราะเกิดปัญญาตรงนี้ได้ความทุกข์ก็น้อยลง ในพระธรรมคำสอนของพระศาสนา พระพุทธองค์ทรงกล่าวคำสอนไว้สองระดับหนึ่ง ในเมื่อมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ อยู่กับทุกข์นี้อย่างไรไม่ให้มันทุกข์มาก ก็ต้องเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจในสภาวะในกลไกของธรรมชาตินั้น เพื่อจะวางใจให้เป็น ความทุกข์ก็จะน้อยลง สอง คำสอนระดับสูงขึ้นมาอีกหน่อยคือ เราจะออกจากสังสารทุกข์นี้ได้อย่างไร เราจะออกจากสังสารทุกข์นี้ได้อย่างไร เราก็ต้องเฝ้าดูเฝ้ามองเฝ้าเห็นเหตุ แล้วแล้วเราเล่า จนเกิดปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าทุกข์มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆมันมีเหตุมันจึงเกิดหมดเหตุมันก็ดับไป นี่คือสิ่งที่ พระพุทธองค์ทรงนำมาสอน ถามว่าพระพุทธองค์ได้ไปสร้างธรรมชาติเหล่านี้ขึ้นหรือไม่ ไม่ได้สร้างมันมีมาก่อนหน้าแล้วพระพุทธองค์จะบังเกิดขึ้นมาในโลกหรือไม่ก็ตามธรรมชาตินั้นมันตั้งอยู่แล้วธรรมชาตินี้มันมีอยู่แล้ว แต่พระพุทธองค์ทรงมีสัพพัญญุตญาณเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเพราะสั่งสมมาตั้งแต่ยี่สิบอสงไขยกำไรแสนมหากัปเกิดสติปัญญาเหนือมนุษย์ที่เข้าไปเห็นกลไกแห่งธรรมชาติเหล่านี้ แล้วรู้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไรไม่ให้ทุกข์มาก แถมยังรู้วิธีที่จะ ออกจากวงเวียนแห่งวัฏฏะสังสารวัฏนี้ได้อย่างไร พระพุทธองค์ทรง ออกเดินทาง จนออกจากสังสารทุกข์นี้ได้ แล้วทิ้งรอยบาทพระศาสดา กูเรียกร้องให้เราเดินตาม เราอริยสาวกทั้งหลายเดินตามพระพุทธองค์จนออกจากสังสารทุกข์นี้ได้แล้ว ครูบาอาจารย์ ทั้งหลายก็เดินตามเหล่าอริยสาวกทั้งหลายออกจากสังสารทุกข์นี้ไปมากมายก่ายกอง เราท่านทั้งหลายกำลังศึกษา เดินตามรอยบาทพระศาสดา อะไรล่ะคือรอยบาทพระศาสดา พระพุทธบาท ที่สระบุรีเหรอ พระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏเหรอ พระพุทธบาทสี่รอยเหรอ นั่นหรือคือรอยบาทพระศาสดา นั่นคือสัญลักษณ์ แห่งรอยบาทพระศาสดา แต่รอยบาทพระศาสดาของจริงคืออะไร ก็คือพระสัทธรรม ที่หลงเหลือ ให้เราศึกษา ให้เราเรียนรู้ ให้เราปฏิบัติตาม ให้เราเดินตาม นั่นคือรอยบาทพระศาสดาของจริง ถ้าเราศึกษาเรียนรู้แต่ไม่ออกเดินทาง ไม่มีทางที่จะเข้าถึง ไม่มีทางที่จะไปถึงเป้าหมาย เพราะ ธรรมะ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตรรกะ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตำรับตำรา ธรรมะ จะพิสูจน์ได้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงเท่านั้น เช่น ถ้าท่านซื้อหนังสือ เมนูอาหารที่มีภาพสวยๆ มีอาหารหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานมานั่งอ่าน มานั่งดู มีทั้งวิธีประกอบ มีทั้งวิธีทำ มีทั้งภาพประกอบอันสวยงาม ถามว่าท่านนั่งอ่านทั้งเล่ม มันทำให้ท่านอิ่มไหม มันจะไม่ได้ทำให้ท่านอิ่มเลย จนกว่าท่านจะลงมือประกอบอาหารตามวิธีนั้น แล้วกินด้วย ท่านถึงจะอิ่ม เช่นเดียวกันกับธรรมะ ไม่ว่าท่านจะเรียนรู้ขนาดไหน แต่ท่านไม่ลงมือปฏิบัติ ท่านไม่มีทางที่จะเข้าถึง มันไม่ได้เกี่ยวว่าท่านเชื้อชาติใดศาสนาใด มันไม่ได้เกี่ยวว่าท่านเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันไม่ได้เกี่ยวท่านว่าท่านเป็นเด็กหรือคนแก่ เพราะธรรมะ ธรรมะไม่เลือก ชั้นวรรณะไม่เลือกบุคคล ไม่เลือกเชื้อชาติไม่เลือกศาสนา ธรรมะไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา เมื่อใดที่ท่านลงมือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ธรรมนั้นจะปรากฏให้ท่านเห็นที่กายที่ใจของท่านเอง ถ้าธรรมชาติง่ายๆของคนเราทั่วไป ระหว่าง มือข้างขวา กำถ่านไฟแดงๆมือท่านข้างซ้ายกำน้ำแข็งที่เย็นจัด ถามว่าสภาวะธรรมชาติของสองอย่างนี้ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ระหว่าง มือที่กำน้ำแข็งเย็นจัด สุขหรือทุกข์ ทรมานหรือมีความสุข ทรมานเพราะความเย็นของน้ำแข็งมือที่กำถ่านไฟที่แดงจัด ทรมานเพราะความร้อนของไฟ ทั้งทั้งที่สภาวะธรรมชาติทั้งสองอย่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะอะไร เพราะความไม่รู้จึงไปจับจึงไปต้องเพราะความไม่รู้จึงไปกำจึงไปแตะ บุคคลผู้ไม่รู้ผู้เข้าไปแตะต้องธรรมชาตินั้น จึงได้รับผลแห่งธรรมชาติไม่ขึ้นอยู่กับศาสนาไม่ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติไม่ขึ้นอยู่กับเพศกับวัย แต่บุคคลผู้รู้ เข้าใจธรรมชาติ ไม่เข้าไปยุ่ง ไม่เข้าไปอยากเปลี่ยนแปลงไม่เข้าไปอยากแก้ไข บุคคลนั้นย่อมไม่รับผลแห่งความทุกข์ เมื่อธรรมชาตินั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดความไม่เที่ยงเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดความบังคับบัญชาไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ เมื่อเราเฝ้าดูเฝ้าศึกษา ลองย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเราจำความได้เลย เราเห็นอะไรที่มันคงอยู่ถาวรตลอดกาลมั่ง มันจะไม่มีอะไรที่อยู่ถาวรตลอดกาลเลย ถ้าเราไปยึดในสิ่งที่มันไม่ถาวรไม่คงที่เมื่อมันสูญสลายไป ผลก็คือการเสียใจทุกข์ใจ เพราะมันไม่อยู่ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเหล่านี้ เรารู้ไหมว่าวันข้างหน้า พ่อแม่เรา แฟนเราญาติพี่น้องเรา ต้องจาก ต้องเสื่อมไปสลายไปตายไป แน่นอน ไม่มีใครคงอยู่ ถ้าเราเข้าใจกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติเหล่านี้เมื่อวันนั้นมาถึง ความทุกข์หรือความฟูมฟาย มันจะน้อยลง มันอาจจะมีอยู่มั่งแต่มันจะไม่มาก แต่สำหรับคนผู้ไม่เคยได้สดับไม่เคยได้ฝึกไม่เคยได้หัดไม่เคยเห็นความไม่เที่ยงเหล่านี้ ความทุกข์เขาจะประเดประดัง บางคนถึงกับฆ่าตัวตายตาม เพราะอะไรเพราะอวิชชาคือความไม่รู้ ว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาและมีความตายเป็นธรรมดา ธรรมชาติเป็นฝักฝ่าย ที่มากันเป็นคู่ เมื่อมีมืดก็มีสว่าง เมื่อมีเกิดก็มีตาย แต่คนเราส่วนมาก เพราะความไม่เข้าใจธรรมชาติเหล่านี้ จึงอยากเกิดแต่ไม่อยากตาย มันเป็นไปได้ไหม มันย่อมเป็นไปไม่ได้ กลัวจระเข้แต่วิ่งลงน้ำ กลัวเสือแต่เข้าป่า กลัวตายแต่อยากเกิด นั่นคือลักษณะของอวิชชาคือความไม่รู้ กลัวทุกข์แต่อยากได้สุข ทุกข์กับสุขก็เหมือนเหรียญสองด้าน ที่ มันติดมาด้วยกัน เมื่อเราไม่อยากได้ทุกข์เราก็วางสุขเสีย ทุกข์มันก็ไม่ติดมา นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงกล่าว หน้าที่ของเราคืออะไร คือลงมือพิสูจน์ เพราะพระพุทธองค์ทรงบอกว่าอย่าพึงเชื่อแม้เป็นคำของตถาคต จนกว่าเธอทั้งหลายจะเอาสิ่งที่ตถาคตกล่าวไปลงมือปฏิบัติจนเห็นจริงแล้วจึงเชื่อ ดังนั้นท่านทั้งหลาย จงสังเกตจากธรรมชาติง่ายๆของลมหายใจของท่านเถิด ขนาดลมหายใจของท่าน ถ้ามันเข้า แล้วมันไม่ออก ท่านสุขหรือท่านทุกข์ ถ้ามันออกแล้วมันไม่เข้า ท่านสุขหรือท่านทุกข์ สังเกตความไม่เที่ยง ระหว่างลมหายใจออกกับลมหายใจเข้ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร สังเกตความไม่เที่ยง ของกายขณะที่เรานั่งใหม่ๆกับเวลานั่งไปนานๆมันแตกต่างกันอย่างไร สังเกตความไม่เที่ยงของใจ ว่าขณะที่เรานั่ง แรกๆกับนั่งไปนานๆใจมันเริ่มเป็นยังไง ท่านจะเห็นว่าเมื่อท่านมีสติดูที่กายกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ท่านจะเห็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆบางครั้งมันก็สุขบางครั้งมันก็ทุกข์ เมื่อเห็นเวทนาแล้วท่านจะเห็นว่าจิต ย่อมมีผลกับเวทนา มีเวทนาเป็นเหตุจิตย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงปรวนแปร ไม่ชอบในทุกขเวทนาชอบใน สุขเวทนาเมื่อชอบในสุขเวทนาก็กระสับกระส่าย ดิ้นรนอยากรักษาสุขเวทนานั้นไว้ เมื่อไม่ชอบในทุกขเวทนาก็กระสับกระส่ายพยายามผลักไส ทุกขเวทนานั้นให้ดับไป จิตดิ้นรนเป็นทุกข์เพราะเวทนาเป็นเหตุ เมื่อเวทนาทั้งหลายดับไปจิตที่ดิ้นรนเป็นทุกข์ก็ดับตาม เห็นธรรมมันเป็นเหตุเกิดเห็นธรรมอันเป็นเหตุดับของทุกสรรพสิ่ง ธรรมานุปัสสนาปรากฏให้ท่านเห็นต่อหน้าต่อตาสติปัฏฐานสี่ถูกเจริญ แค่เรามีสติเฝ้าดูธรรมชาติเหล่านั้น แค่เรามีสติสังเกตกายและใจเรา แล้วเราท่านทั้งหลายจะเข้าใจ กลไกแห่งความไม่เที่ยง กลไกแห่งความแปรปรวนกลไกแห่งความบังคับบัญชาไม่ได้ของรูปและนามนี้ของธรรมชาติกายและใจนี้ ต่อไปอาตมาภาพงดใช้เสียงเพื่อให้ท่านพิสูจน์